สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
อันนี้คือ
พี่ต่ายไปไหนคะ
อ่ะ
เอาพี่ถอนนกออกจากปากน้อง ไปโรงเรียนเหรอคะลูก
อันนี้เธอชอบแล้ว
อ่ะบอกน้องเกียวหนูจะไปไหน พี่จะไปไหน
ที่จะไปหาเป็นเบกาแล้วเดี๋ยวพี่คิดถึงเพื่อนเดี๋ยวพี่มานะเรื่องเรียนนะพี่จะจะจุ๊บ
ไปจุ๊บใครคะ
จุ๊บน้องโกเกียนนะ
ค่ะ
ลูกหน่อยไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
เอาไม่เอาเหรอคะเนี่ย
เอา
ไปเอาหมาๆแล้วไปกินแล้ว
มามามาไม่กินมามาเดี๋ยวเดี๋ยวหูดา
เอากินน้ำมันรถก็ได้ค่ะลูก
กินบนรถก็ได้ลูกไป
ไม่
โอ้ยเดี๋ยวให้ถ้างั้นให้
นั้น หนูหนูอยากเอาโทรศัพท์ก่อนนะ
เขาจับรถไหน
พี่ให้รถข่อยกันพูดเดียว
เอารถ
นั่น
หนูอยากเอารถนะจ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเอาตู้แจรถกันเอากุญแจรถกัน
ไหนโทรศัพท์หนู
มันอยู่ในรถป้าโทรศัพท์ไอโฟนยี่สิบห้าน่ะ
เอาไปเอาน้ำมา
ไหน
ไปค่ะ วันนี้ให้ลุงไปส่งนะคะ
ไหน ไหน ไหนไอ้บอลที่สิบห้า
เอาไปเอาน้ำก่อนเดี๋ยวลุงจะไปเอาให้เดี๋ยวลุงจะไปเอาให้อยู่
ไม่ยังไม่ถ่ายมัน
เดี๋ยวเอามา
มันมัน
เอาก็นี่ไงนี่ไงไอ้คน
มันไม่ใช่ มันคือแต่กินแต่แม่แม่นมันคืออยู่ในรถป้า
เออ
ก็อยู่ในรถ
มามานี่ก่อนมานี่ก่อนมามาบอก FC ก่อน
บอก บอก FC ก่อนเนี่ย
เร็ว
เอาบอกบอก FC นะ
น้อย
มาเดี๋ยวลุงเอาเอาเดี๋ยวลุงเอาให้
ไม่เอาหน่อย
ๆบ๊ายบายค่ะ ตั้งใจเรียนนะลูกนะ
เอา หน่อยเอาหน่อย
วันนี้ยายแอลไม่อยู่ป้าไม่ได้ไปส่งให้คุณลุงไปส่งค่ะ
โอ้ตัวไหนล่ะ
เอาหน่อย
คลิปนี้พี่อ่ะเห็นบ่
นี่ก็ลูก
เอา
นี่เหรออ่ะอ่ะ
เอา
ขอบคุณค่ะด้วย
ไปไปสวัสดี FC เร็ว
ค่ะ
ตั้งใจเรียนนะลูกบ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวเราจะได้เราได้ปะ
รถนี่รถเขาเรื่องรถเด้ออยู่ข้างหลัง ให้ลุงไปส่งค่ะมาเนี่ย
ป้า
เอ๊ะเสียรองเท้าเขาบอก
เธอก็ตายหนูไหมก็ตายอยู่ตรงนั้นน่ะ
มันอยู่ข้างหน้าบ่
หน้าหม้อนั่นนั่น
รองเท้าอยู่ข้างหน้าเหรอลูก
นั่นนั่นนั่น
รองเท้าอยู่ข้างหน้า
ก็ตายหนูลูกก็ตาย
ค่ะค่ะนี่มาลง
หนูจะเอากระต่าย
ผมมีเลย เพิ่นใส่สีขาวไปได้ประมาณ
อ๋อเขาเขาอยู่เฉยๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาให้
ใส่สีขาวกันมันเป็นลูกอมเลย
ดูบ๊ายบายลูกบ๊ายบายค่ะ
มันเป็นลูกอม
บ๊ายบาย
มันเป็นลูกอมมันน่ะ
บ๊ายบาย
เออไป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 
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ